สวัสดีครับมาครับ วันนี้มาตะลุย ranking นะครับ พี่ก็หายไปหลายเดือนนะ พี่หายไปหลายเดือนเลย ไปทำงานอยู่นะครับไปทำงานอยู่
ฟิร์มิโน
มาเลยครับ
ควินซี่ โปรเมส
มาเลยนะครับมาเลยนะครับ
เจมส์ มิลเนอร์
โอเคครับ มากันต่อนะครับ
เอาละครับเผชิญหน้ากับตัวประกบแล้วก็กระชากผ่านไปได้ สุดท้ายบอลฉลับออกไปนะครับก็จะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ และลูกและลูกนี้ เอาละ สาตูครับชกบอลออกไปได้ ขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย เป็นจังหวะดีแล้วครับ มีโอกาสเปิดแล้ว และเขาก็ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
โอ้ยโดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับโดนแล้วโดนแล้ว
ซาดิโอ มาเน่
ปรับเปลี่ยนแผนไปก่อนครับปรับเปลี่ยนแผนไปก่อนนะครับ
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
ตอนนี้กำลังโดนนำอยู่นะครับ ตอนนี้ สถานการณ์ย่ำแย่ครับ ตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่ โอ้ย โดนโหดมากครับ
ยังไม่ได้ครับ
เดยอง ฟานาโน
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ เอาละครับพวกเขาได้ไปอีกประตูแล้วนะครับอ่าได้ประตูถึงตรงนี้ถือว่าสวยหรูเลยครับ
โอ้เป็นจอมมงอย่างแท้จริงเลยนะครับเขาเคลื่อนที่ไปมาในเขตโทษครับแล้วก็เทคตัวขึ้นมง มิลเนอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์
พยายามที่จะเปิดบอลทะลุไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับไปฉลับกองหลังนิดนึงนะครับก็เลยทำให้เสียบอลไปเลย
เดยอง วินซี่โพรเมส
บอลออกไปนะครับจะเป็นลูกทุ่มครับ มาจังหวะนี้เข้าสกัดหนักนะครับแต่ก็เป็นการเล่นแบบแฟร์ๆครับเข้าสกัดโดนบอลนะครับลูกออกข้างไป เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับโอ้โหเซฟโอ้ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะครับเป็นลูกเซฟที่มหัศจรรย์มากครับ
มิลเนอร์
นี่ครับเขาโชว์เทคนิคที่ยอดเยี่ยมครับ เหลือเพียงแค่แปดนาทีครับจะหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับ
เดยอง
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ อลิสันออกไปคว้าบอลไว้ได้ครับ
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ซาดิโอ มาเน่
และผู้ตัดสินก็ให้ทดเวลาในครึ่งแรกนี้สามนาทีครับ และก็เป็นอก โรเบโต ฟิมิโนทำได้ครับ เอาละครับตอนนี้พวกเขากลับมามีลุ้นอีกครั้งแล้วนะครับพวกเขาต้องการอีกเพียงแค่ประตูเดียวครับเพื่อการตามตีเสมอ เอาละครับต้องลุ้นกันถึงช่วงท้ายเกมแล้วจริงๆ
แม่แต่ว่าทีมที่ขึ้นนำแล้วคิดว่าจะปิดเกมได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะโดนเอาได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเสียประตูไปนี่ต้อง
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ อ่าลูกนี้เชื่อมเกมกันได้ดี และลูกไม่ไม่น่าเชื่อครับลูกนี้บอลชนเสาครับ กันอยู่ครับ
โรดรี เฮนเดอร์สัน โรดรี
เอาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ โอ้เขาเปิดบอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ
เมมฟิสเดอปาย เอดานอาซา
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ ลูกนี้เป็นลูกทุ่มครับ
โรเบโตคาร์ลอส
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
แม็กไกวเออร์ โรดรี
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ
เจมส์มิลเนอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์
ตรงนี้ทำได้เยี่ยมครับผ่านบอลไปได้สวยเลย จังหวะนี้ล้ำหน้าไปแล้วนะครับ ออกตัวไปก่อนนิดเดียวเท่านั้นเองครับ โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ และเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ลูกนี้เป็นประตูที่สวยจริงๆครับต้องให้เครดิตกับซาดิโอมาเน่เต็มๆครับ
นั่นแหละครับมาเน่อย่างที่เราเห็นกันมานะครับถ้าท็อปฟอร์มกองหลังในโลกใบนี้หยุดเขายากครับ
แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับน่าจะทดสองนาทีครับ ผู้ตัดสินเป่า ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ ครับเล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้ เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป แล้วก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับและลูกนี้เป็นประตูครับ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ เจมส์มิลเนอร์ เมมฟิสเดปาย
ทะลักออกไปครับ
มาครับตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
เอดานาซา
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วครับ
ฟิมิโน
ฟาบินโย ฟาบินโยเลี้ยงจี้เข้ากลางมินเนอร์มินเนอร์ตัดไปทางขวาให้
มิลเนอร์
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
เซนเซนเกี่ยวบอล แล้วก็โอ้โหโดนสะกิดออกไปครับ
เอาละครับสกัดจังหวะนี้ไปครับก็เป็นลูกทุ่มครับ
โอ้ยไม่ไกวไม่ไกว
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้บอลทะลักออกและลูกเอา
ส่งบอลมาที่ซาร่า
ซาดิโอมาเน่
โอ้ยมาเนี่ยครับลูกนี้จิ้มเข้าไปเป็นประตูนะครับ
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
จิ้มเข้าไปเป็นประตูแล้วนะครับ สุดยอดครับมาเน่ลูกนี้
เขาสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับซึ่งจะเป็นลูกที่สองของเขาในเกมนี้นะครับเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดอย่างแท้จริงครับ
ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่าแต่ลูกนั้นกระแทกคานเข้าไปครับป้องกันยากครับ
เริ่มลูกต่อไปครับ บอลอยู่ที่ฮาซา
เอดานาซา
ฮาซาโรเบโตคาร์ลอสเซนเข้าแย่งกับโรเบโตคาร์ลอส ดาเบเดปาย เอนเดอร์สันเข้าจี้เอนเดอร์สันเข้าจี้ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านนะครับ ว่าไงครับโรเบร์สันโรอู้เปิดติดบล็อกโรเบร์สันเฮนเดอร์สันขึ้นโมงเก็บบอลไม่ได้ครับเฮนเดอร์สันบอลส่งไปหน้าประตูโดน โกเมสเคลียร์ออกมาบอล
ฟิมิโน
ฟาบินโยส่งให้ซาร่าซาร่าจี้ speed จี้
โมฮัมเหม็ดซาลา
speed แล้วจี้ speed แล้วไปทางขวาเปิดเปิดเข้ามาโรเบโตฟิมิโนขึ้นโมงโดนสกัดไว้ก่อนครับ
นะครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว
ซาดิโอมาเน่
มานี่โอ้ย
และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ
มานี่มงกลับหลังนะครับลูกนี้ อาริซอนครับประตูฝ่ายตรงข้าม อาริซอนเซฟไว้ได้นะครับมาครับบอลอยู่กลางสนาม ตอนนี้ลิเวอร์พูลนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
ลิเวอร์พูลนำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง ฝ่ายไล่ได้ที่เอนเดอร์สัน อาซาส่งบอลไป อาซา เซนเซนแย่งบอลจากเท้าอาซาได้เลยนะครับ เลี้ยงมาหน้าประตูส่งให้อาเลสอาริสันโยนไกไปกลางสนาม
เมมฟิสเดปาย
เดไปเคลียร์บอลได้โอ้ยกูไม่สกัดลูกนี้เคลียร์บอลออกด้านข้างไปแล้วครับ
เป็นลูกทุ่มของพวกเขาแล้วครับ โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
เอนเดอร์สันเอนเดอร์สันทำบอลลั่นออกข้างสนาม
จังหวะนี้เข้าสกัดหนักนะครับแต่ก็เป็นการเล่นแบบ
แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทิ้ง
แฟร์ๆครับเข้าสกัดโดนบอลนะครับลูกออกข้างไป
มาเลยครับ ฟานไดเคลียร์มาข้างสนามบอลอยู่ที่โรเบโตฟิมิโนส่งต่อซาร่า
โมฮัมเหม็ดซาลา
ซาร่ายังไงล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายล็อกขวา บอลไปอยู่ที่โรเบโตคาร์ลอส
เอดานาซา
คาร์ลอสเปิดขึ้นมาฮาซา โอ้โหสิโยนเข้าหน้าประตูนะครับคริสติโน
การลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
อาริสันโกเมสเล่นกันอยู่สองคนนะครับมินเนอร์ มินเนอร์เข้ากลางไปให้ซาร่าซาร่าตัดมาทางด้านซ้ายให้เฮนเดอร์สัน
โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เฮนเดอร์สัน
เฮนเดอร์สันยังไงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโอ้ยไม่ผ่านบอลยังอยู่ที่เฮนเดอร์สันโดนจิ้มครับ โดนจิ้มเปิดเข้าไป
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
แล้วก็ได้มงโอ้โหคริสติโนโรนัลโด
นะครับบางครั้งในเกมนะครับการที่เราจะทำเกมบุกขึ้นไปให้ได้ดีนะครับก็จะต้องมีแนวรับที่เหนียวแน่นแข็งแกร่งก่อนครับแล้วก็ค่อยๆตั้งเกมบุกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะกลับมาเป็นฝ่ายได้บุกบ้างครับ
ได้มงออกข้างสนามไปครับ เปิด โอ้ยซาร่าเคลียร์ออกมาได้บอลอยู่ที่มาเน่ มาเน่ส่งมาให้ เฮนเดอร์สัน เล่นบอลกันสั้นๆมิลเนอร์ speed speed ปาไปข้างหน้าปาไปข้างหน้าส่งเข้ากลางมาที่มาเน่บอลโดนสกัด อยู่ที่ฟาบินโญเอนเดอร์สันเอนเดอร์สันส่งซาร่า
เฮนเดอร์สัน
ซาร่ายังไงครับโอ้โหหมดเวลาครับ ลิเวอร์พูลชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบนะครับคลิปนี้เป็นคลิปทดสอบ เดี๋ยวค่ำๆนะครับสามทุ่มสี่ทุ่ม จะมาใหม่นะครับพี่จะมาใหม่ ก็ คลิปนี้ทดสอบนะครับไม่ได้เล่นมาเป็นปีเลยนะครับ ไม่ได้เล่นมาเป็นปีก็ นี่ก็เพิ่งรีแรงมานัดแรกก็แพ้ไปครับ แพ้ไปสองหนึ่งนัดที่สองชนะมาสองหนึ่งนะครับ ก็